จะพาพี่ทองกับดาวเรืองกลับบ้านแล้ว
โอ้ยญาติหยาหมดพะย่ายานี่ มือหนามาโรงเรียนเด้อสร้าง
ฉันอยากเห็นแมวฉันก็ได้
ทองเก็บเอาเรื่อยๆจะกลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะพี่แคท
มันเบิดแล้วก็แล้วบ่เสียง
มันบ่มากมันบ่มากจ้างจ้าง ฉันอยากได้
แข่งเลขแข่งเรียนแข่งหยังแข่งกันได้แข่งดินว่ากระดานแข่งอะไร
พ่อ มันว่า ลูกมันมาตามปอมันขนาดจะตามไปฉันเนี่ย
พร้อมไหม ไม่
พี่ทองจะไปเอาหญ้ากับเจหมุน
บอกเป็นใจเอียออก
กระปอมขี่ดาวเรืองกลับใช่ไหม <laughs> ให้พ่อขี่สิพี่แคทหนูไม่ขี่ดาวเรืองหรอก ดาวเรืองขี่ยาก
มาจ้ามาเรื่องเฮ็ดก็ได้ดอกว่าจะใช้ชีวิตด้วย
อ่า
ฉันเห็นก็จ้างของฝรั่ง ไปไหนก็ไปเถอะ
กระปอมขี่ดาวเรืองให้ดูหน่อย <laughs> แล้วไปจกเขาทำไมนั้นดาวเรืองใหญ่กับต่อหน้าตีก็มีตั้งเยอะดูเดี๋ยวพี่ตอง ทองกัดเอาเด้อ
น้ำจะเปียบ่
ขี่เอาที่ไหน ก็เดินเอาฮะ
เอาดิไปแต่ใส่ยกขึ้นในนางมันไม่ได้หยาน
กระปอมคู่อริดาวเรือง ใช่ค่ะ ดาวเรือง
เอาดาวเรื่องฮะ อาทอง
ไปนั่นอีหล่าเอออัน
เด็ดมา
หนูกับรถขับรถไปยามาเว้ยแมวขึ้น
ทองอยู่เฉยๆน้อย
ทองมา
สวัสดีค่ะพี่จูเนียร์
เอ๊ะ
โอ้นี่พี่ทองมีสร้อยคอ
ถอยมา
สีฟ้า
ยาแป้งยาดีตัวแม่ก็ก็
สร้อยคอ
แต่ปื้มเด้อที่ปื้มมันเอามา
ข้างหลัง
ทองมา
จะมาถ้าเกษตรฟังกันก็กินเอามาอย่างหวะ
โอ้ยเอามา
ถอยมาถอยมา
เอามาหน่อย
ตั้งใจไว้จริง
พี่ทองมีงานอีกวันไหน มีพรุ่งนี้กับวันเสาร์ค่ะพี่แคท
ที่กับคุณอยากกินของหวานเจียวน่ะนน
ดูตูดพี่ทองหันตูดไว้ให้
เดี๋ยวเป่าต่อภาคปากก่อนนี่ดาภาคปาก
เออ
ไว้ของเรากับต้นหัวมันเป็นเดือนที่แบบ
อาเจียงนะบ่ค่อยบุญกอกว่าไอ้คนลื่นนะ
มันลง
เอาลง อาก้อยบุญจำกัดวางเนี่ย หัวลงลง ก้มหัวลงเหรอ
มา
พรุ่งนี้งานที่ปราสาทค่ะพี่แคทมาหาพี่ทองได้นะ
มา มามามาแล้วเจ้าจะไปบ้านบ่อยู่
ไปไปเอาคนของมึงไป
มา
ไปขับรถที่ครับ
มันไม่รอยกยา
จะไปตามก็ดูแลพระธิดาดอกหน่อยเฮ้ยพลาดไป
นี่มันงูอยู่เลยเจ๊ก็
มาได้นอนหน่อยต่อ
ตบบ้องหูให้ฉันเลยเจ๊มา มา
ดูดาวเรืองไปทักทายเขาอีก
เบิ่งพี่เจ๊อีกทีกันหน่อย มันเลยผู้บ่าว
<laughs>
เฮ้ย มาทอง
สวัสดีค่ะแม่จอย
กินเยอะแล้ววันนี้นะ บ้านไปกินอยู่บ้านทีนึง
อย่าห้องเด้อ
เมื่อไหม จะได้ห้อง
นี่เลย
ห้องไปยัง
งานบวชค่ะพี่แคท เขา
นะ
แห่กี่โมง
โอ้ยังไม่รู้เราจะขึ้นสายมือ
ยังไม่ได้ถามรายละเอียดเลยพี่แคท เดี๋ยวรอคำตอบตอนเย็นนะคะ
เรายังไม่ให้รายละเอียดยังไม่ให้อะไรเลยเฮ้ยมา
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
มาแล้วตอนนั้นเราหุ่นเจนมาพอ ใช้เป้กูบ่อยู่ฮะ
เดินคู่ดูสิ
ใช้ท่านหน้าอยู่บ่มา
แต่หาผู้สาวเดินตามกลับบ้านเนอะ
มาจกเบิ่งนี่นะหน่อย
ปลาที่เยียงเนี่ย
ฮะ
ตรงกับปลา
ดิงก็ ปลาก็ช่วยแม่ก็เชิงก็เชิงอีกว่าเฮ้ย
ห้ามเปิดบ่อนะ โอ้ยยังไม่เปิดหรอกพี่แคทสองงานนี้เสร็จเลยเดี๋ยวจะเปิดแน่นอนเลย <laughs>
เออเอายกมา
ใช่ไหม ตอง
โอ้ย
อย่างามไม่อีน่ะ
<laughs>
งามเลยไป
เดี๋ยวดาวเรืองวิ่งนะ
อ้าว
นั่น <laughs> ดาวเรืองเองห้ามนะ
โอ้ยเอามา
เออได้เบอร์โกน
แม่แอนนาค่ะพี่แคท
โยนเลยงามเลย
โอเคปานงามแล้ว ผู้บ่าวทักทายหน่อยไม่ได้เลยร้องเยอะนี่ก็มี
เดินแซง ใช่ค่ะแม่แอนนา บ่าวทักทายน้องเลย
เอา
ยอมต้อง
เฮ้ย
ดาวเฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่วันชัย
โปรดอกเบี้ยปวด
<laughs>
อาจจะเพื่อเจียงได้กลอมดอกเบี้ยเขาจะเพียเบกลับที่ช่วย อันนี้หุ่นกลอมมาเลย แค่วันดึงเลยดึงเอาไว้ เพราะวันดูอีออนไซ
ไปไหมเนี่ย
ไปไปเยอะ
โอ้ก็เดินเอาก็ได้หรอกแค่นี้นะมันไม่พอจะใจขาดหรอกเออ
เออไปไปไป
นู่นเขาปอนบอกเขาอยู่ปอนโล
นี่
อยากดูเขาเมื่อยเนาะ
มันเอ็ดยังเมื่อยอยู่ไปถามแม่
มันนอนเมื่อย
จำนี่ จำนี่เมื่อยกูจะมาซักตายเป็นอันนี้ไปเลยจริง
มันนอนเมื่อย
โอ้ย โอ้ยังก็เสียแล้วมันปรุงเพลงแล้ว
เออเก่งนะ
คุณจะยุแซงมาหัวเลย ดาวเรื่องกันก็ทุบในวะ
<laughs>
ต้มลอยตีอยู่วะ
ไอ้ลงมาพุ่งอ่ะที่เป็นไง ตลอดที่เรา
ใส่เท่านี้กับ น้ำปลาติดกับทุ่งเพื่อจะตัดสินเนาะ ทุ่งไว้ลักคลั่งสิเนาะ
โดนแล้วก็ไปทีอะไร
ได้
โด
โจนะ
โดนเมื่อย นี่เว้ยไป
เขาเดินตามดาวเรือง
มาไปนะเอาเจ๊จ่าจะละถึงเนาะ ว่าคิดไปเองว่างานนะเองได้ยัดบืนมาดันเลยเนาะ
ไปไงอดนอนแล้วไปไปโบแล้วไงไปเวลาย่ำรัดลำโพงก็
มา เอ๊ะ
เดินเร็ว
คือจะสนทางแน่เนาะ
<laughs> ดาวเรืองว่าอีกวัน หนึ่งวันไวแท้ถึงเวลากลับบ้านไม่อยากกลับเลย <laughs> ดาวเรืองไม่อยากกลับค่ะแม่จอย
มือไป แน่ได้เนาะไอ้ พอใจตัวเองเลย นะ
อยู่โรงเรียนมีของกินได้กินตลอด
ได้รัด กันไล่เอากูบืนว่าเจ็บจ้า ถ้าบุญเหตุนะ จะ พูดเรียอาจารย์เนาะพูดเรียอาจารย์ก็จะเจ็บจ้าเนาะเนี่ยเราในห้องอ่ะสู้เนี่ย เฮ้ยสลายเอวก็ได้ในจุห่วงก็ตุ้มหมดนี่ เจ็บจ้า ตองเดินไม่ออกเลยวันนี้
กินเยอะบ่
มีท้องมัน
ตอนเย็นไม่ต้องให้อาหารกินหรอก <laughs>
ให้ได้ไงเนาะพี่ทองเนาะ
กินเยอะแล้วเนาะ
พูดอย่างนี้มีเครื่องพี่ทองบอกพูดอย่างนี้มีเครื่อง
เดี๋ยวงานเมื่อวันการกุกยกนิ่ง ก็ไอ้มุกมอมุกเยอะ เดี๋ยวไอ้มัวห้อยเรียนตกแต่งมั่ว
อาเจียงทาบืนปอบใจห้อยบืนปอบผู้ง่ายก็รอดได้หน่อย
เรียนตกแต่งกันมาเลยแต่เอาที่ลาปั๊บปั๊บ ผมเราโยนปั๊บ เราขึ้นไปเรื่อยยืดยืด เตะ
ตาบอกบืนปอบบืนตาโดตาโดดูดูที่ตายเลยเลย อาจารย์ที่เลย
ดาวเรือง
มา บอย
เกียงในพุงเริ่มเยือนแล้วเนี่ยเนาะ
นะ
นี่เนาะ
ทำไมตายในกลอสุดกลางซะมา
เริ่มซอกแล้ว
ติดนะของน่า100%แล้วคือบ่
วันหมด
เอ้ยตายแท้ ฮะ
คงมีความสุขที่ได้ออกมาเดิน
ไผของสร้างนี่แหละเจ้าของสร้างเว้นขี้อยู่ติ
อะไรก็ได้มาโรงเรียน
โอ้ยมื้อนี้มันสิหูหีหูแตกหยัง เอ๊ะ จะได้หานวานเป็นเจ้าของสร้าง โธ่ <laughs> ฮะ เอาไปได้โพด <laughs> ว่าแต่พื้นเจ้าของน่ะนะ มามามา เอาเลยเด้อเอ้ยบ๊ายบายเดี๋ยว
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
วันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์ วันเสาร์ไม่ได้ไป เสาร์มีงาน
ก็ไปเลยไม่ต้องวิ่งมารับแน่แน่
เด้ โก้ไปเลยโก้ไปเลย
มานี่ เร็วเร็ว เดี๋ยวได้ลอยนะ เรียกแล้วไม่จักมามานี่
ไปเลยไปเลย มามา มา
ดาวเรืองสูงเท่าพี่ทองแล้ว
มา ดูหิวหญ้าดู
ปล่อยผูกไว้ตรงนั้นแหละหิวนัก
ทองไม่กินแต่ดาวเรืองกินเฉยเลยหญ้าตรงนี้ ดาวเรือง
โก้
มา มา มา
โอ้ โอ้
ครับ
หมอนี่เนาะ
ดูโก้โก้ เอ็งไม่กลัวเลยนะ
ว่าบ่ฮู้เรื่องตัวนี้
เอา มามามา เนี่ย มาฉีดน้ำก่อนมามา ฟังเดิน
แย่มาวะ
เออ
ไปซื้อกับข้าวมาทำนะ เอาแม่กระดอกไปพร้อมพ่อฮะ
เอา แน่แน่
ดูดาวเรือง ไม่อยากอาบน้ำอีก จะได้เย็นๆไม่ยอมอาบพี่ทองยืนรออาบน้ำอยู่นะ
เอาเลย แน่แน่ แน่ดาวเรื่อง
จะกินแกงเขียวหวาน
ดาวเรื่องตา
ไปซื้อดูของก่อน
เออมะเขือมันมีอยู่
ซื้อไก่มาแล้ว เขือมีเยอะแค่ไหน
เออซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะ
หรอ
มา กินดูดิ เอา เอา ตัวเอ๊ะ
ใช่ค่ะดาวเรือง ดาวเรืองยังไม่สูงเท่าพี่ทองหรอกค่ะเพราะว่า ดาวเรืองอ้วนเตี้ย
เอาเนี่ย
เตี้ยเป็นนิดนึง นู่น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 ไปด้วยกันมาด้วยกันยังจะมาทักทายกันอีกยังจะมาถามกันอีกอยู่
เอา เอา เอา
สวัสดีค่ะเจโยดาวเรืองอาบน้ำปะแป้งตัวหอมหอมนะ
เอา
ตัวหอมหอมไว้ทำไรคะไว้พี่ทองหลงรักเหรอ
เอา เอาเลยนะ
ว่าวันนี้เขาไปโรงเรียนเขามีกรีดกราดเกลียวกราวนะครับเพราะว่า
เฮ้ย
เขาเห็นพี่ทองอยู่กับแม่แป้ง
มามามา มาเฮ้
เขามีกรีดการ์ดด้วย
เอาเลย ไป เฮ้นะ มาแล้วก็มาอย่างนี้
ว่าเขาต้องให้พ่อเขาไปเฝ้า อ๋อแม่จอยบอกว่า ดาวเรืองชวนพี่ทองอาบน้ำด้วย
เฮ้นะเฮ้นะ
<laughs> เขาจะสนใจไหมล่ะคะเจโย
เอาเลย
ไปที่โรงเรียนเขามีการโอบการหอมแม่แป้งด้วยนะพี่ทองน่ะ
เราวัดนี้มาเดินให้หนุ่มเจ้าว่าได้
อย่านะอย่านะเขายิ่งงอนอยู่ตั้งแต่เช้านะ พี่ทองบอกว่ายังไม่นอกใจหรอกยังไม่นอกใจหรอก
เอา
รักห่วงห่วงดูห่างๆพี่ทองว่า
เอา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วล้วงกันอีกแล้ว มาล้วงอะไรแต่ปากเขาแต่หึ
เอาเดิน เดินมา มา มามาทองมา มาเรื่องไปปลูกก่อนทองก็ปลูกมา มาเรื่องมา เดินตามลูกพี่ทองมานะ
เหมือนไม้นี่มันเป็นยังไงกึกกึกกึก
เดินตามพี่ทองมามาไปบอกว่าแบตมันเบิดแต่ลายมือแล้ว มา
มาเร็วๆ
มา มา
คุณป้าโยจะทำยังไงกับพี่ทองแต่งดาวเรืองมาเป็นเมียนะ
มา เอาเลย
<laughs>
เอา
ลุ้นก่อนค่ะเจโยลุ้นก่อน นู่นดูทำดูทำดูทำ ดูทำ แน่แน่ดูทำ เกรงใจเขามั่ง อันนี้ไม่มีความเกรงใจเขาสักนิดเลย
ทองมา
ไปพี่ทองเข้าบ้านทีนี้ไป
ทองมา
ทองเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
มานี่มา
กินเยอะแล้ววันนี้ทั้งวันแล้วไปเข้าบ้าน พอแล้วดาวเรืองพอเลย
เอ๊ะ
จะเอาอะไรอีก
พอไหม
ไม่มีหางให้กัดนะสิคะเจยู
มา เร็ว
ไปแล้ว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  ไม่ไปอาบน้ำนั่นไม่อยากไปอาบน้ำ ทองบอกว่า อากาศไม่ร้อนแล้ว <laughs> ขโมยจนได้ขโมยจนได้ เป็นขโมยจนได้นะพี่ทอง
เอ๊ะจะไปคนเดียวได้ไหม
พี่ทองเป็นจอมโจรจนได้เลย เออ เลิกงานหรือยังคะเจโยเลิกงานหรือยังคะ สงสัยไปยืนอยู่ตรงนั้นหมด <laughs> ลูกแม่เจงลูกชายหมามี หมามีเจง ต้องได้เป็นจอมโจรใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพี่แตงกวาสวัสดีค่ะ อ๋อยังจ้าเจโยเป็นคนขยัน ค่ะ เมื่อกี้แม่จอยบอกว่า ให้ชวนพี่ทองไปอาบน้ำด้วยกันดาวเรืองไปอาบน้ำพี่ทองก็ยืนเฝ้าอะยืนเฝ้า
เล่นเหรอ เล่น
อ่ะถูสุดรอถู
เออ เอา
ไปโรงเรียนวันเดียว สวัสดีค่ะเจ๊หลุย เอออะไรนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง อู้วันนี้กินทั้งวันเลยได้น้ำเนี่ย พ่อก็ให้กินทั้งวันเลย กลับมาถึงบ้านยังกินได้อีก พอแล้วพอแล้ว เขาพูดว่ากินทั้งวัน
เอ๊ะ เล่นนะแน่นะพอแล้วพอแล้วมา เล่นนะนะ
พอแล้วพอแล้วพ่อยังฉีดน้ำอยู่เนาะ
เล่นมา เอาเล่นมาเอา
เข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้ว
เอ๊ะ
จะเข้าบ้านแล้ว
เอากีฬา กีฬานะ เดินมาเดินมา มา เจโยมาเคาะหัวไหมนี่เจโยครับ เคาะหัวไหมนี่เคาะหัวไหมนี่ เจโยบอกออกมาให้เจโยเจโยเคาะหัวดูหน่อย เอ้ยยกขา
พี่ทองยืนเฉยๆไม่พูดสักคำแต่พ่อบ่นไรนักหนา <laughs>
อะไรบน เป็นเรื่องปกติ เจ๊ครับ เคาะหัวไหมครับ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
อ๋อหมวกแดงรองเท้าฟ้า เข้ากันดีดีวะซานพี่แตงกว่า
เคาะหัวไหมครับ
หมานหมานหมานอะไรหมานงานเข้าใช่ไหม
งานเข้าหาลอตเตอรี่
อ้าวพี่ทองขาที่ห้าออก
ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ๊เจ๊เอาไหมพ่อพจน์ว่าเอาไหมนู่นนู่นพี่ทองบอกว่าอย่ากวน <laughs> มีใส่อารมณ์อีกมีใส่อารมณ์อีก
ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
พี่ทองบอกว่าพ่อไม่ใช่สาวๆอย่ามาจับของผม
โปกโปกโปก น้องพี่ทอง
อ้าวอ้าวเคาะเลย <laughs> เจ๊
ใช่ เจ๊แหละเจ๊เคาะไหมเคาะให้ โซ่ไปพอแล้ว
หดเข้าคืนแล้วเข้าคืนแล้ว เข้าคืนแล้ว
งวดนี้แหละถูกแน่นอน วันที่หนึ่งไม่มีพลาด พอแล้วมาไปเอายา
พอไปยืนอยู่ตรงนั้นพิงเสานั้นหมดขึ้นเหรอวะ
โอ้มันโง่ตรางกันสมควรแล้วล่ะ
นี่แหละยืนพิงเสาเนี่ยเมื่อกี้นี่
อยู่ที่มันก็ สมควรแล้ว
FC ทางนั้นขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปเอาหญ้าที่บ้านน้องดาวนะคะ
มันเอาไปเบิดเลยล่ะ
เออเบิดกับเบิดไปหาเนาะเพิ่นก็จะไว้ให้อยู่หันละ
เนาะเรื่องถอย
หัวนี่มดเต็มเลยแถวนี้เอามันออกก่อนฉีดยาไม่ได้บ่
เอ้ยฉีดยาให้หลังถอยมา มาถอยนะ
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ